สวัสดีค่ะ มาพบกับเนเน่เช่นเคยนะคะ มาพบกับเรานะคะเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะ หรือว่าแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นนะคะ วันนี้นะคะน้องจะมารีวิวรถเข้าใหม่ให้ชมกันนะคะ มีเป็น L50 แล้วก็ L40 นะคะ แล้วก็จะมีพวก MU นะคะ วันนี้นะคะ เราจะมารีวิวกันยาวๆเลยนะคะ ท่ามกลางแสงแดดนะคะ <laughs> ร้อนมากนะคะ แต่ว่ารถสวยมากเหมือนกันนะคะ อดใจไม่ไหวอยากให้ลูกค้าชมซะเหลือเกินนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ น้องจะมาพาชมคันแรกกันเลยนะคะ ก็จะเป็น L50 นะคะ L50 นะคะคันนี้นะคะเป็นรถจดทะเบียนใช้งานปี 62 ค่ะลูกค้าเป็นรถจดทะเบียนใช้งานปี 62 นะ คันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ คันนี้คันเดียวเท่านั้นนะคะ ในราคา 540,000 บาทนะคะ 540,000 บาทนะ เดี๋ยวดูเฟอร์นิเจอร์ก่อน 540,000 บาทนะคะ คันนี้ใช้เงินดาวน์เพียง 50,000 นะคะ ได้อุปกรณ์ครบมือนะคะ จะมีใบมีดดันดินหน้าแล้วก็เป็นผานหลังนะคะ โรตารี่นะคะ เป็นอุปกรณ์ 3 ชิ้นนะคะ ลูกค้า คันนี้สภาพเดิมๆนะคะ สภาพเดิมๆเป็นรถปี 62 นะคะ เก็บรายละเอียดให้นะคะ ในราคา 540,000 บาท อุปกรณ์ครบมือนะคะ ลูกค้าสนใจนะคะ คันนี้ใช้เงินดาวน์เพียง 50,000 เท่านั้นนะคะ ใช้เงินดาวน์เพียง 50,000 นะคะ เราดูเฟอร์นิเจอร์ก่อนนะคะ เก็บรายละเอียดให้ 200 จุดฟรีขนส่งอีก 400 กิโลนะคะสำหรับคันนี้นะคะ อันนี้จะติดกับผาน 6 ไว้นะคะ แล้วก็จะมีโรตารี่โอ้ยจะมีโรตารี่อีก 1 คันนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาชมคันนี้กัน คันนี้ต้องไปชมข้างหน้าเดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง คันนี้นะคะเป็นรถจดทะเบียนใช้งานปี 65 นะคะ หรือว่าปีสูงที่สุดในร้านก็ว่าได้นะคะ เป็นรถ L5018SP ค่ะ L5018SP นะคะ คันนี้มาพร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ เป็นใบมีดดันดินหน้านะคะ แล้วก็จะมีผานหลังให้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกผานได้นะคะ เป็นรถจดทะเบียนใช้งานปี 65 ค่ะ คันนี้ขายอยู่ที่ 555,000 บาทนะคะ ใช้เงินดาวเพียง 25,000 เท่านั้นเองนะคะ 25,000 รับรถกลับบ้านได้เลยนะคะ ไม่มีบวกเพิ่มนะ 25,000 บาทนะคะทำอะไรให้บ้างนะคะ ฟรีตรวจเช็คนะคะ ฟรีเก็บรายละเอียด 200 จุดนะคะ ฟรีชุดสีชุดใหญ่นะคะ ฟรีรับประกันเครื่องยนต์ 1 ปีเต็มนะคะ ลูกค้าสนใจคันนี้นะคะ เลขไมล์400 เท่านั้นเองนะคะ สนใจคันนี้นะคะ โทรสอบถามได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องทิ้งเบอร์โทรให้ข้างล่างนะคะ มีคันเดียวนะคะ ที่ปีสูงที่สุดในร้านนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ รถปี65ด้วยจ้ะชั่วโมงใส่งาน400จ้ะ นี่นะคะรถปี65นะคะ ราคา 555,000 บาทเลยนะ คันต่อมานะคะ คันนี้นะคะเป็นรถจดทะเบียนใช้งานปี64นะคะ จดทะเบียนใช้งานปี64นะคะ คันนี้เป็น L5018 SP เหมือนกันสามารถปรับฐานกระทะล้อได้นะคะลูกค้าสามารถปรับฐานกระทะล้อจ้ะ ราคาจะอยู่585,000เนาะ585,000นะคะ ขายอยู่ที่นะคะ585,000ใช้เงินดาวเพียง65,000เท่านั้นเองนะคะ65,000จากอุปกรณ์2ชิ้นใบดันผานหลังนะคะคันนี้ติดมาพร้อมผานพวน6นะคะลูกค้า ติดมาพร้อมผานพวน6นะ ฟรีตรวจเช็คฟรีเก็บสีฟรีเก็บรายละเอียดให้เหมือนเดิมนะคะมีรับประกันเครื่องยนต์1ปีส่งฟรี400กิโลเมตรนะคะคันนี้เลขไมล์ไม่ถึงพันค่ะ ส่วนมากจะเป็นรถปี64ปี65นะคะลูกค้าเป็นตัว SP สภาพเดิมๆนะคะรถร้านเรานะคะจะให้ดูสภาพเดิมๆก่อนนะยังไม่ให้ดูยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะคะถ้าลูกค้าไม่จองนะคะ คันต่อมาค่ะคันต่อมาเป็น L5018 SP นะคะ L5018 SP เหมือนกันค่ะคันนี้น้องเปิดในราคา 590,000 บาทนะคะคันนี้น้องเปิดในราคา 590,000 บาทนะ อุปกรณ์2ชิ้นนะคะใช้เงินดาวเพียง 65,000 เท่ากันนะคะ 65,000 บาทนะคะ 65,000 บาท เลขไมล์ยังไม่ถึงพันสักชั่วโมงนะคะ สภาพนะคะ 99% เลยก็ว่าได้นะคะสวยทุกจุด คันนี้ก็พร้อมกับผานพวน6เหมือนกัน มาพร้อมกับผานพวน6นะคะลูกค้า สภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะน้องยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะคะ590,000 บาทนะคะ590,000 บาทใช้เงินดาวเพียง 65,000นะคะรับรถกลับบ้านได้เลยนะคะ รองรับน้ำมัน B20 นะคะสามารถมีกล่องเครื่องมือที่สามารถชาร์จแบตได้นะ นี่นะคะนี่นะคะ สวยๆทุกคันเลยนะคะเดี๋ยวน้องวันนี้น้องจะรีวิว50กับ40ให้ดูก่อนเนาะเดี๋ยวรุ่นถัดไปเราค่อยดูวันถัดไปเนาะ คันนี้นะคะฐานเดิมมาจากกำแพงเพชรนะคะเป็น50 SP นะคะ L5018 SP นะคะระบบคิดเหมือนกันนะคะแต่ไม่ใช่คันเดิมนะเป็นคันใหม่แล้วคันนี้ราคา 590,000 บาทนะคะเข้ามาใหม่นะคะเป็นรถปี64นะคะลูกค้าเป็นรถปี64นะคะใช้เงินดาวเพียง 65,000 บาทเหมือนกันนะคะอุปกรณ์ที่ได้ก็จะเป็นใบมีดด้านหน้าผ่านหลังนะคะ เหมือนกันค่ะฟรีตรวจเช็คฟรีเก็บรายละเอียดให้200จุดนะคะฟรีเก็บสีชุดใหญ่ฟรีส่งฟรีอีก400กิโลเมตรแรกนะคะ อุปกรณ์2ชิ้นนะคะมาพร้อมกับผานพวน6แล้วก็ใบมีดดันดินหน้านะคะช่วงหลังโอเคนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ หาที่ไหนไม่ได้แล้วมีให้เลือกหลายคันมากนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาเลือกชมได้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ไม่รู้จักว่า ร้านเราอยู่ตรงไหนนะคะ ของขอนแก่นนะคะ สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติม add ไลน์หรือว่าขอ location จากเซลล์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ข้างล่างนะคะ add เบอร์ไหนก็ได้นะคะ อย่าลืมนะคะคิดคันนี้สวยมากนะคะ ชั่วโมงทำงานไม่ถึงพันสักคันนะคะ แล้วก็จะมี 40 แรงนะคะ 40 แรงนะคะ คันนี้นะคะน้องขาในราคา 485,000 บาทนะคะ เป็น L4018 SP นะคะ คันนี้สามารถปรับฐานกระทะล้อได้นะคะ ปรับฐานกระทะล้อได้นะคะ สภาพเดิมๆนะคะ ยังไม่ได้เก็บงานทุกจุดนะคะ สภาพเดิมๆทุกจุดเลย 485,000 บาทนะคะ ใช้เงินดาวเพียง 65,000 นะคะสำหรับ40 แรงคันนี้นะคะ เป็นรถจดทะเบียนใช้งานปี 64 นะคะ ลูกค้า เป็นรถจดทะเบียนใช้งานปี 64 นะ เล็บไปมีเหลือเยอะมากค่ะ ฟรีเก็บสี ฟรีเปลี่ยนถ่ายของเหลว ฟรีตรวจเช็ค 200 จุดนะคะ ฟรีชุดสีชุดใหญ่นะคะ อุปกรณ์ที่ได้ก็จะเป็นใบมีดดันดินหน้านะคะ ผานหลังนะคะ คันนี้มาพร้อมกับผานบุกเบิกสีนะคะ ลูกค้า ผานบุกเบิกสีนะคะ สวยๆเดิมๆทุกจุดนะคะ ชอบคันไหนนะคะ บอกได้เลยนะคะ ชอบคันไหนบอกได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูคันต่อไปนะคะ เดี๋ยวน้องจะเดินขึ้นไปข้างบนเนาะ ข้างล่างมันจอดแค่นี้ เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปดูข้างบนอีก มาต่อกันเลยนะคะ L40 นะคะ รุ่นนี้นะคะ เป็น L4018DT นะคะ คันนี้น้องขายในราคา 440,000 บาทนะคะ ดาวเริ่มต้นเพียง 45,000 บาทนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะ เป็นรถจดทะเบียนใช้งานปี 62 นะคะ สภาพเดิมๆนะคะ อันนี้คือเราถอดเบาะไปหุ้มอยู่นะ ไม่ใช่ว่าเบาะไม่มีเด้อ ถอดเบาะไปหุ้มอยู่จ้ะ อันนี้นะคะ อุปกรณ์ที่ได้นะคะ เป็นใบมีดดันดินหน้าแล้วก็ผานหลังนะคะ ยางหน้าอันนี้คือยางเดิมนะคะ เดี๋ยวน้องเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ในรายการเก็บรายละเอียดเนาะ มาพร้อมกับผานพวน6นะคะ ลูกค้า มาพร้อมกับผานพวน6ค่ะ แล้วก็ อีกคันนะคะ อีกคันก็เป็น L40 เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวแสงตะวันมันแยงตานิดนึงนะคะ อันนี้นะคะเป็น L4018SP นะคะ คันนี้เป็นรถจดทะเบียนใช้งาน ปี 63 นะคะ ลูกค้าเป็นรถปี 63 นะ คันนี้ขายในราคา 470,000 บาทนะคะ 470,000 บาท ดาวเพียง 85,000 เท่านั้นเองนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ คันนี้ใช้เงินดาวน์เพียง 80,000 นะคะ ลูกค้า ช่วงหลังยังสวยอยู่ค่ะ ตัวใหม่เลยนะคะ ตัวใหม่นะ เดี๋ยววันนี้น้องจะพาชมเฉพาะ 40 กับ 50 นะคะ เดี๋ยววันถัดไปเราจะมาทำคลิปรวมนะคะ เพราะว่าเราให้ชมหลายคันมันเวลามันยาวเกินไปเนาะ ท่านผู้ชมจะดูนานเกินไปเนาะ มันจะเกิดการเบื่อ คันนี้นะคะ L4018DT นะคะ เหมือนกันกับคันเมื่อกี้นะคะ คันนี้เป็นรถปี 62 เหมือนกันค่ะ รถช่วงปี 62 63 นะคะ เบาะเราถอดไปหุ้มเด้อ เบาะมันขาด คันนี้ราคา 440,000 นะคะ ใช้เงินดาวน์เพียง 45,000 นะคะ ลูกค้า ใช้เงินดาวน์เพียง 45,000 นะ สภาพเดิมๆค่ะ เดิมทุกจุดนะคะ คันนี้ยางหน้ายังโอเคอยู่ ยางหลังสวยนะคะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ ฟรีตรวจเช็คนะคะ ฟรีเก็บรายละเอียด ฟรีเก็บสีชุดใหญ่นะคะ ช่วงหลังสวยค่ะ อันนี้เป็นตัว DT นะคะ ลูกค้า แต่ว่าสภาพเขาสวยมากเลย เป็นตัวเดิมๆ สภาพสวยมากเลย เดี๋ยวน้องพาชมอีกคันนะคะ ก็จะมี 50 แรงนะคะ 50 แรง 40 แรงอ่ะ 40 แรงก่อนนะคะ ตอนนี้เรายังไม่ได้จัดระเบียบรถนะ เพราะว่ารถเราจอดกระจัดกระจายเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่ารถเข้าใหม่ก็หลายคันนะคะ คันนี้นะคะเป็น L4018 SP นะคะ เป็นรถจดทะเบียนใช้งานปี 63 นะคะ ลูกค้า คันนี้น้องขายในราคา 450,000 บาทนะคะ ใช้เงินดาวน์เพียงแค่ 60,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ 60,000 บาทได้อะไรบ้างนะคะ ได้ใบมีดดันดิน่านะคะ ได้ผานหลังนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกผานได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผาน 5 ผาน 6 ผาน 4 นะคะ อันนี้เป็นท่อดังนะคะ ดูสภาพช่วงหลังนะคะ เป็นตัว SP นะคะ ปี 63 นะคะ แล้วก็จะมีอีกคันนะคะ คันนี้เป็น L50 นะคะ L5018DT นะคะ คันนี้เป็นรถปี 61 ค่ะ ลูกค้าราคาอยู่ที่ 525,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ 525,000 บาทนะคะ คันนี้ใช้เงินดาวน์เพียง 45,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ 45,000 บาทนะคะ คันนี้เปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่แล้วนะคะ เก็บรายละเอียดให้ฟรีนะคะ อุปกรณ์นะคะ ไปด้านหน้าแล้วก็ผ่านหลังเหมือนกันเด้อ ใช้เงินดาวน์เพียง 45,000 นะคะคันนี้เป็น50ตัว DT เด้อ ลูกค้าดูคลิปไปเรื่อยๆนะคะถ้าเกิดว่าชอบคันไหนนะคะแจ้งน้องได้เลยนะคะ เดี๋ยวมันจะเหลืออีก2คันเนาะ คันนี้นะคะเป็น L4018 SP เหมือนกัน L4018 SP นะคะคันนี้ ชั่วโมงใช้งานเพียง388ชั่วโมงนะคะ แต่น้องจะพาไปดูใหม่อีกรอบหนึ่งเนาะ อันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยเด้อ ราคา 490,000 บาทนะคะคันนี้ 490,000 นะคะยางหน้าสวยค่ะยางหลังสวยค่ะใช้งานน้อยมากนะคะสภาพเดิมทุกจุดนะคะลูกค้าเป็น L4018 SP นะคะเล็บใบมีดเหลือเยอะมากนะคะมาพร้อมกับ ผานบุกเบิกสีนะคะดูใบผานเขานะคะยังเต็มๆอยู่เลยนะคะผานบุกเบิกสีสวยมากเลยถ้าใครได้คันนี้ไปนะคะไม่ต้องเสียใจเลย รอยมาร์กอยู่ครบทุกจุดค่ะลูกค้า รอยมาร์กอยู่ครบทุกจุดนะคะ เดิมๆสวยมากค่ะไม่ผิดหวังแน่นอน ชั่วโมงใช้งานนะคะเดี๋ยวให้น้องดูชั่วโมงเลยนะคะ388ชั่วโมงนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะที่แท็กซี่ฟาร์มเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมีอีกคันนะคะคันนี้ลูกค้านะคะมาชม ประมาณ2เจ้านะคะแล้วก็มีอีก2เจ้านะคะจาก Facebook นะคะทางร้านจะเข้ามาชมอีกนะคะคันนี้เป็น L5018 SP นะคะเป็นตัวท็อปเลยนะคะ เข้ามาสดๆร้อนๆใหม่ๆเลยนะคะคันนี้มีแถมท่อศูนย์ไปด้วยนะคะมาพร้อมกับผานพวน6นะคะลูกค้า มาพร้อมกับผานพวน6นะคะ สภาพนะคะยังไม่มีรอยกัดรอยแงะอะไรเลย รอยมาร์กอยู่ทุกจุดค่ะ รอยมาร์กอยู่ทุกจุดนะคะ อยากทราบไหมว่ารถคันนี้ชั่วโมงใช้งานกี่ชั่วโมง เดี๋ยวให้น้องให้ดูเฟอร์นิเจอร์ก่อนนะคะ อยากให้ชมว่ารถสวยมาก เดี๋ยวใบมีดเหลือเยอะมากค่ะ เป็นตัว SP นะคะเป็นรถปี 64 นะคะลูกค้าชั่วโมงใช้งานนะคะไปชมพร้อมๆกันเลย ชั่วโมงใช้งานนะคะเพียง222ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ เฟอร์นิเจอร์สวยครบนะคะลูกค้า ทางนี้ตะเวนมันแยงตาค่อยนิดนึงโอ้ยล้มโตม เซลกับบุกเปิดคักจ้าไก่ไปได้กับผ้าน้ำมาเบิงหย่อนรถงามคัก งามคักก็เลยอยากให้เบิง เข้ามารอบล่าสุดนะคะคันนี้นะคะ สวยจริงๆนะ200 ชั่วโมงนะคะ หายากมากนะคะ คันนี้นะคะน้องขายในราคา 590,000 บาทนะคะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ ฟรีตรวจเช็คนะคะ ฟรีเปลี่ยนถ่ายของเหลว ฟรีเก็บรายละเอียดให้รอบคันนะคะ ฟรีเก็บสีชุดใหญ่นะคะ ส่งฟรีอีก 400 กิโลเมตรนะคะ ออกรถวันนี้นะคะ รับทันทีส่วนลด 5,000 บาทนะคะ น้องลืมแจ้งไปนะ ยังเหลือนะคะ โปรโมชั่นถึงสิ้นเดือนนะคะ ออกรถวันนี้นะคะ รับทันทีนะคะ 5,000 บาทนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ น้องก็ให้ชมเป็นรุ่น 40 แรงกับ 50 แรงนะคะ เดี๋ยววันหน้าน้องจะพามาชมรุ่นใหม่นะคะ เดี๋ยวให้ดูสต็อกทางร้านนะคะ ให้ดูภาพมุมไกลๆบ้างนะคะ ว่าอันนั้นก็จะเป็นออฟฟิศเรานะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีโรงซ่อมข้างหลังนะคะ รถเราสต็อกเยอะมากนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ มีประกันเครื่องยนต์ถึง 1 ปีเต็มนะคะ ออกรถวันนี้นะคะ รับฟรีทันที 5,000 บาทนะคะ เดี๋ยวให้น้องให้ดูเฟอร์นิเจอร์นะคะ เดี๋ยวน้องจะบอกเบอร์โทรติดต่อกลับนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถมือสองนะคะ สดได้ผ่อนได้ธกสโรงงานได้นะคะ สนใจโทรสอบถามได้เลยนะคะ ที่ 0981255301 0942640798 0858529515 นะคะ แทรกเตอร์ฟาร์มนะคะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คลิปน้องก็ยาวมากๆแล้วนะคะ น้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากนะคะ ที่ติดตามชมคลิปของน้องนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ